สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะผมผมจะพาท่านผู้ชมมาชมกับ ชมพู่อินโดสายพันธุ์หนึ่งนะครับผม ซึ่งต้นนี้ผมปลูกได้ประมาณหนึ่งปีแล้วนะครับ ครับมาชมกันเลยครับ นี่ครับต้นนี้ ปลูกไว้บนแปลงนะครับอายุหนึ่งปีนะครับ ทรงพุ่มนี่สวยมากเลยครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าอย่างต้นนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยครับเนี่ย ปลูกไว้บนแปลงแล้วก็ปล่อยให้รดน้ำโดยธรรมชาติเลยนะครับ ใบก็จะโดนแมลงปีกแข็งนี่กินใบไปเยอะเลยครับตัวนี้ แต่มาดูข้อดีของเขานะครับ ที่ผมดูนี่คือดกมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือช่อหนึ่งครับนะ ช่อหนึ่งนะครับ ไม่ได้ห่อผลซะด้วยเนี่ย โดนนกมาจิกกินแล้วครับตัวนี้ แต่แปลกใจที่ยังรอดจาก แมลงวันทองนะครับ นี่ครับมีหลายรุ่นเลยครับ รุ่นนี้นี่คือเป็นรุ่นที่สองนะครับรุ่นแรกนี่เขาออกไปรุ่นหนึ่งแล้วฮะ ต้องบอกต้องยอมรับว่าข้อดีของเขานี่คือ ดกมากเลยครับดกแล้วก็ ติดผลง่ายครับตัวนี้ ช่อหนึ่งนี่เยอะมากครับดูดิ นี่ช่อหนึ่งนะครับ ใครที่ชอบ ชมพู่ดกๆนี่ต้องสายพันธุ์นี้เลยนะ ต้องบอกว่าดกจริงๆนะครับ นี่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะ ตามธรรมชาติเลยนะครับ จุดเด่นก็คือ ช่อหนึ่งเนี่ย ผลเขาเยอะมากเลยครับ นี่ครับ แล้วทรงพุ่มสวยแบบธรรมชาติเลยผมไม่ได้ตัดแต่งเลยนะครับ มาดูช่อนี้ครับเนี่ย นี่ครับ นี่คือช่อเนื้อนะสองช่อสามช่อกิ่งนึงครับกิ่งเล็กๆเองครับ ได้ขนาดนี้เลย จริงๆเขาเป็นเยอะนะครับใบเขาบังนะผมพยายามเปิดให้ดูเนี่ย เนี่ย ต้นเล็กๆเองนะเนี่ย แต่ผลผลิตนี่ จัดเต็มเหลือเกิน นี่ครับโอ้โห <laughs> ที่ไม่เห็นนี่เพราะกิ่งเขา โน้มนะครับเนื่องจากน้ำหนักของ ผลของเขานะครับแล้วก็บังผลเขาไว้เนี่ยครับผมเปิดให้ดูเนี่ยเยอะเลยนะเนี่ย เต็มเลยเนี่ย เนี่ย นี่อีกชุดนึงครับเนี่ย นี่ครับ โอ้ ดกมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะเลือกนะครับว่าตรงไหนยังที่ยังไม่โดนแมลงวันทองเจาะเนี่ยผมจะห่อครับ เตรียมถุงครับเตรียมถุงมาแล้ว เตรียมถุงมาห่อแล้วถุงนี้ต้อง ตัดก้นถุงนะครับ ให้เขาระบายน้ำได้นะครับ โอ้ดกมาก ดกมาก ช่อนึงนี่โอ้โหสิบกว่าลูกเลยเนี่ย อืม นี่ครับ อันนี้ช่อหนึ่ง น่าจะสิบกว่าลูกเลยเนี่ย น่าปลูกนะครับน่าปลูก รสชาติก็ดีนะครับตัวนี้ นี่ครับ นี่จุดเด่นเลยคือออกผลดกทวายนะครับ ชุดแรกที่เขาเป็นนี่ก็ประมาณ สองเดือนที่แล้วนะครับแต่ผลเขาเนี่ยยาวกว่านี้นะครับผลใหญ่กว่านี้แต่ไม่ดกเท่านี้นะครับ แต่ชุดนี้เนี่ยจะดกมากเลยแล้วก็ผลเล็กกว่า ผลเล็กกว่าเดิม นี่นะครับมาแบ่งปันกันชมนะครับเนี่ยความสูงนี่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรเองนะครับ ถ้าดูผ่านๆนี่มันกับไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับ แต่ที่จริงเขาซ่อนอยู่ใต้ใบนะครับเพียบเลย ชอบจริงครับความดกของสายพันธุ์นี้นะครับ มาแบ่งปันกันชมนะครับผม ผมว่าถ้าได้บำรุงเยอะกว่านี้นี่น่าจะผลใหญ่กว่านี้นะครับแล้วก็ลูกดกกว่านี้อีกนะครับ นี่มุมนี้ครับเนี่ยเต็มไปด้วยผลเลยเนี่ย เนี่ย ต้นเล็กๆเองนะครับ ยอมรับว่าดกจริง ดกจัง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการนำเสนอเกี่ยวกับชมพู่อินโดเพียงแค่นี้นะครับผม ถ้าใครถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกันด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ